หม้อทอง
ไอศครีมรสหม้อแกง สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ดิฉันนางสาววานิสาทวินหวนค่ะ
ครับผมนายพิพัฒน์รอดพลนะครับ หม้อทองมาจากคำว่ากุมภมาศกุมแปลว่าหม้อ มาศแปลว่าทอง กุมภมาศนะครับเป็นอีกชื่อหนึ่งของหม้อแกง ผู้ที่บัญญัติคำศัพท์นี้ขึ้นมาคือท้าวทองกีบม้า
ที่มาของขนมหม้อแกงนะคะ หม้อแกงเป็นขนมไทยที่แต่ก่อนใช้หม้อดินในการทำนิยมทำกันมากในภาคกลาง แต่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสูตรต้นตำรับเลยนะคะ คือจังหวัดเพชรบุรี ทางผู้วิจัยนะคะ ก็เล็งเห็นความสำคัญทางด้านวัฒนธรรม ด้านอาหารของจังหวัดเพชรบุรี ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับจังหวัดเพชรบุรี จึงเกิดกระบวนการคิดและพัฒนาขนมหม้อแกง ให้อยู่ในรูปแบบของไอศครีมรสหม้อแกงค่ะ
แนวคิดนะครับทางผู้วิจัยเล็งเห็นถึงความสำคัญทางด้านวัฒนธรรมทางด้านอาหารของจังหวัดเพชรบุรี จึงยกให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเพชรบุรี และนำเทคโนโลยีทางด้านอาหารเข้ามาเพิ่มความเชื่อมั่นในกระบวนการผลิต และส่งเสริมผลิตภัณฑ์ในชุมชนและท้องถิ่นครับ
การทบทวนวรรณกรรมนะคะ เพื่อการสืบค้นการจดสิทธิบัตรพบว่ายังไม่มีการจดสิทธิบัตรในไอศครีมรสหม้อแกงค่ะ วัตถุประสงค์ของเรานะคะ เพื่อศึกษาสูตรมาตรฐานของไอศครีมรสหม้อแกง และเพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อไอศครีมรสหม้อแกงค่ะ ความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างนะคะ ที่มีต่อที่วัดระดับความหวานของน้ำตาลนะคะ ระหว่างหวานน้อย หวานปานกลาง และหวานมาก ผู้บริโภคนะคะ ยอมรับหวานปานกลางมากกว่าค่ะ
ในส่วนของจุดแข็งนะครับเป็นไอศกรีมรสหม้อแกงที่มีแต่ในจังหวัดเพชรบุรี2นะครับสร้างความแปลกใหม่3นะครับเป็นการผลักดันทางด้านวัฒนธรรมทางด้านอาหารของจังหวัดเพชรบุรี จุดอ่อนนะครับเป็นสินค้าใหม่ที่ผู้บริโภคยังไม่เป็นที่รู้จัก2นะครับผู้บริโภคบางกลุ่มอาจจะยังไม่ยอมเปิดใจยอมรับในสินค้า
ทางเราได้เปรียบเทียบคุณค่าทางโภชนาการนะคะ ระหว่างไอศครีมรสหม้อแกง และไอศครีมตามท้องตลาดค่ะ ไอศครีมรสหม้อแกงนะคะ ให้พลังงานถึง 250 แคล คาร์โบไฮเดรต 85 กรัม ไขมัน 0.1 กรัม และโปรตีน 0.4 กรัมค่ะ
กลุ่มเป้าหมายนะครับทางเราได้มีการจัดจำหน่ายให้กับผู้บริโภคทุกเพศทุกวัยและผู้ที่ชื่นชอบทานไอศกรีมโฮมเมดการรับรองการตรวจเชื้อนะครับทางเราได้มีการตรวจสอบคุณภาพของชิ้นงานให้กับผู้บริโภคยอมรับในไอศกรีมรสหม้อแกง
ต้นทุนในการผลิตนะคะ ต้นทุนในการผลิตต่อถ้วยนะคะ อยู่ที่ 12.25 บาทค่ะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ 29 บาท กำไรต่อถ้วยนะคะอยู่ที่ 16.75 บาทค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ซื้อ 4 ถ้วยในราคา
100 บาท
100 บาท และในวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ทางจังหวัดเพชรบุรีได้จัดงานพระนครคีรี และทางเรานะคะได้จัดจำหน่ายไอศครีมรสหม้อแกง จึงอยากขอเชิญชวนผู้บริโภคที่มีความสนใจอยากชิมช็อปเที่ยว มาที่งานพระนครคีรี ที่จังหวัดเพชรบุรีสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ